ช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐี สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐีด้วยนะครับ อันนี้เป็นการดูดวง ดวงที่คนเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าคศ สองพันยี่สิบสอง นี้ คนที่เกิดวันจันทร์จะมีลักษณะยังไง จะมีวาสนาเรื่องการงาน โชคลาภด้านการเงิน หรือว่าความรักจะเป็นยังไง คลิปนี้เรามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ คนที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรื่องการงาน ช่วงนี้ครับงานดีมากเลย จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนคอยช่วยเหลือ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับ การเรื่องการเงิน การเงินก็ดี ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน และถามหาเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นโชคลาภโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องความรักครับ ความรักนั้น ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็จะมีปากเสียงกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน บางทีก็ความรักนั้นจืดจาง จนสุดท้ายก็อาจจะเลิกลากันได้นะครับ อาจจะเลิกลากันได้ ถ้าเป็นคนโสด คนโสดก็จะโสดต่อไป เอาไว้ปีหน้าคนโสดค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐีด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ